ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Aranya Channel ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้มีคลิปดีๆเกี่ยวกับต้นเศรษฐีวินสัน ไม้มงคล ช่วยเสริมโชคลาภมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ต้นเศรษฐีวินสันนะคะ เป็นไม้ประดับอยู่ในตระกูล สาวน้อยประแป้ง สูงได้ถึง 2 เมตร ใบนะคะมีขนาดใหญ่ สีเขียว เป็นลายออกด้านข้างลำต้นนะคะมีสีเขียวมรกตสวยงาม ลักษณะนะคะก็จะคล้ายกับต้นสาวน้อยประแป้งนั่นเองค่ะ ต้นเศรษฐีวินสันนะคะชอบอยู่ในที่ร่ม หรือกึ่งร่มกึ่งแดด หรือที่ที่มีแสงแดดรำไร ถ้าได้รับแสงแดดมากจนเกินไปนะคะ จะทำให้ใบเหลืองไม่สวยได้ค่ะ ในส่วนของการขยายพันธุ์ต้นเศรษฐีวินสันนะคะทำได้หลายวิธี อาทิเช่น หั่นลำต้นเป็นท่อนๆ ไปฝังในทราย หรือขุยมะพร้าว ต้นใหม่จะเกิดจากตาข้าง เมื่อต้นโตและออกรากดีแล้วนะคะ ค่อยตัดออกเป็นต้นๆ นำมาปลูกลงดิน หรือในกระถาง หรือบางคนนะคะก็ตัดยอดปักชำค่ะ การตัดลำต้นส่วนยอดปักชำ ตัดยอดนะคะให้มีความยาวพอสมควร ไม่สั้นหรือยาวจนเกินไป และตัดให้รอยตัดนะคะชิดกับข้อต้นมากที่สุดค่ะ จากนั้นนะคะก็ทาปูนแดงที่รอยตัดทั้งสอง ลอกใบของยอดชำออกให้เหลือแต่ใบส่วนยอดประมาณ 4-5 ใบ จากนั้นนะคะนำไปปักชำในขุยมะพร้าว ผสมขี้เถ้าแกลบ หรือขุยมะพร้าวผสมทรายหยาบ วางไว้ในที่ร่ม รดน้ำและรักษาความชื้นให้สม่ำเสมอ ประมาณ 3-4 สัปดาห์นะคะ จะเกิดรากจึงย้ายปลูกลงดินได้ต่อไปค่ะ ในส่วนของการชำข้อและลำต้นนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายและทำให้ได้ต้นใหม่จำนวนมาก ทำได้โดยนะคะตัดส่วนของข้อหรือลำต้นเป็นท่อนๆ ยาวประมาณ 5-7 เซนติเมตร โดยให้มีส่วนของตานะคะติดมาด้วยทุกท่อน แช่ด้วยน้ำผสมยากันเชื้อรา หรือทาด้วยปูนแดงทิ้งไว้ให้แห้ง นำไปชำในขี้เถ้าแกลบผสมขุยมะพร้าวในอัตราส่วนเท่าๆกัน โดยฝังให้จมลงดินนะคะ ประมาณ 2 ใน 3 ส่วนของลำต้นตามแนวนอน และวางให้ตานะคะที่สมบูรณ์ที่สุดอยู่ด้านบน ประมาณ 45-60 วัน รากจะงอก เมื่อใบขึ้นมานะคะ 2-3 ใบ จึงย้ายปลูกลงดินได้ต่อไปค่ะ การตอนลอกใบด้านล่างของยอดนะคะ ให้เหลือยอดพอสวย ใช้มีดที่คมและสะอาด กรีดเป็นรอยตามความยาวของต้น ลึกประมาณ 0.5 เซนติเมตร บริเวณข้อต้น ที่จะตอนนะคะ 4-6 รอย หุ้มด้วยถุงพลาสติก มัดให้แน่น ประมาณ 3-4 สัปดาห์นะคะ รากจะงอก จึงตัดนำไปปลูกต่อไปค่ะ การแยกหน่อ ในส่วนของการแยกหน่อนะคะ ตัดหน่อใหม่ที่มีใบ 2-3 ใบ และที่โคนหน่อมีรากแล้ว ทารอยตัดด้วยปูนแดง รอให้แห้ง จากนั้นนะคะก็นำไปปลูกได้ทันทีค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนะคะ ต้นเศรษฐีวินสัน เชื่อกันว่าผู้ที่ปลูกและผู้ให้ต้นเศรษฐีวินสันนั้นนะคะ จะมีแต่ความสุขความเจริญ หากมีวาสนาเลี้ยงแล้วออกดอก ตามความเชื่อนั้นนะคะ กล่าวว่าจะทำให้มีโชคลาภร่ำรวยทรัพย์สินและเงินทองค่ะ ที่กล่าวมานั้นนะคะ ก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น แต่ที่สำคัญนะคะ ต้นไม้ทุกต้นนะคะ นั้นมีความสวยงามในตัวของมันเองอยู่แล้ว อย่างต้นเศรษฐีวินสันนะคะ เมื่อเรานะคะนำมาใส่กระถางใบสวยๆ ก็จะทำให้ต้นเศรษฐีวินสันนั้นมีความงดงามยิ่งขึ้น เป็นทวีคูณ ดูโดดเด่นเป็นสง่าต่อสถานที่นั้นๆค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับต้นเศรษฐีวินสัน ไม้มงคล ช่วยเสริมโชคลาภ คงจะได้รับความรู้และประโยชน์ดีๆกันนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่อง Aranya Channel เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ คลิปหน้าจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ